สวัสดีค่ะ อากาศดีๆ ยืนทำคลิปต่อ ต่อด้วยคลิปใบจักรนารายณ์นะคะ ไม่รู้ว่าทำไมจึงตั้งชื่อว่าจักรนารายณ์ นี่ก็เป็นพืชยาอีกชนิดหนึ่งที่หลายปีมาแล้วประมาณเกือบยี่สิบปีมาแล้วค่ะ จักรนารายณ์เป็นที่นิยมมากในเมืองไทย แต่นิยมน้อยกว่าพญาวานรนะคะ จักรนารายณ์นั้นทุกวันนี้ก็ยังยังเห็นเดินไปไหนก็ยังเห็นคนปลูกใส่กระถางอยู่นะคะ อร่อย มีเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นคนเหนือ เขาชอบกินใบจักรนารายณ์เนี่ยค่ะ กับลาบ ลาบทุกชนิดเลย จักรนารายณ์จะมีกลิ่นเฉพาะตัว มีกลิ่นหอมค่ะ และใบจะมีรสเปรี้ยวนิดๆ ลื่นหน่อยๆ รสชาติคนละแบบกับพญาวานรนะคะ พืชทุกชนิดรสชาติแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าบางชนิดอาจจะมีรสชาติใกล้เคียงกันนะคะ จักรนารายณ์ปลูกง่าย ปลูกง่ายพอๆกับพญาวานร คือให้ตัดยอดตรงประมาณลองนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณใบที่หกนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ประมาณใต้ข้อใบที่เจ็ด จากนั้นก็เอาชำลงในดิน ไม่กี่วันจักรนารายณ์จะสดขึ้นมาแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นนะโตเร็วมากๆค่ะ จักรนารายณ์นี้โตเร็วมาก ลักษณะจักรนารายณ์ดูแล้วจะคล้ายกับเป็นไม้เลื้อยนะคะ เพราะว่าจะคล้ายๆกับ คล้ายกันกับหูเสือเนี่ยแหละค่ะ หูเสือนี่ก็เหมือนกับเป็นไม้เลื้อย เพราะว่าถ้าปล่อยให้ยาวจะเลื้อย แล้วก็ถ้าหากเลื้อยไปแล้วก็ไปอยู่บนดิน จะงอกออกมาเป็นต้นใหม่ ปลูกง่ายจริงๆ มีสรรพคุณทางยาด้วย วันหลังจะมาพูดถึงสรรพคุณของจักรนารายณ์ จักรนารายณ์ให้ฟังนะคะ วันนี้จักรนารายณ์สวยจริงๆ เพราะว่าข้างนอกอากาศดี มีแสงแดด ทำให้จักรนารายณ์กระทบกับแสงแดดแล้วเห็นไหมคะ ตรง ตรง ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร เรียกว่าต้นดีกว่าค่ะ จะเรียกก้านก็ไม่ใช่ มีสีน้ำ มีสีแดงปนน้ำตาล แล้วก็เขียวๆค่ะ เอ๊ะ เริ่มไม่แน่ใจแล้ว หรือว่าจักรนารายณ์ต้นนี้ เป็น เป็นจักรนารายณ์น้ำตาลที่ผู้หญิงจีนคนหนึ่งที่เจอเขา แล้วบ้านเขาที่ปลูกพืชผักเยอะๆ ไปเจอพุทราจีนที่บ้านเขาค่ะ เขากำลังตัดต้นจักรนารายณ์สีน้ำตาลอยู่ แล้วเขาบอกว่าคนจีนนิยมกินสีน้ำตาล จะไม่นิยมกินสีเขียว โอ้เพิ่งสังเกต แสดงว่าต้นนี้เป็นจักรนารายณ์สีน้ำตาลแน่เลยค่ะ จักรนารายณ์แดงนะคะ เพราะปกติแล้วที่ตรงต้นตรงก้านเนี่ย ตรงต้นจะเป็นสีเขียว ต้องไปดูที่ upstate แล้วที่ upstate จะมีเป็นอันนั้นเป็นดั้งเดิมจากเมืองไทยเลยค่ะ โห ต้องไปดูแล้ว ถ้าหากต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ผู้หญิงจีนคนนั้นให้มา ก็เป็นอันว่าที่เอามาจากไทยไม่เหลือแล้ว ก็ไม่แน่นะคะ เพราะต้นนั้นน่ะที่ปลูกเอาไว้ลูกสาวรดน้ำให้ไม่สม่ำเสมอ ตอนกลับไทยนะคะ บอกให้ลูกสาวรดน้ำให้แล้วเขาลืม จักรนารายณ์ที่ผู้หญิงจีนให้มาตายไปแล้วนะคะ นั่นเป็นสี สี สีเหมือนผักปลังแดงเลย อย่าลืมหามาปลูกนะคะ หามาปลูกให้ได้ ปลูกง่ายแล้วก็เป็น เป็นยาดีด้วย ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ